ครับหนึ wan, ่งสแตนเดย์ยืน S T A N D stand ยืน S T A N D stand ยืนสองสลิปนอน S L W P สลิปนอนสลินอน S L W P สลิปนอน L W E P สลิปนอนสามซิงล้องเพลง S I N G ซิงร้องเพลงซิงร้องเพลง S I N G ซิงร้องเพลงซิงร้องเพลง S I N G ซิงร้องเพลงสี่ Smile สมเยม S M I L E Smile เยม Smile เยม S M I L E ไมเอลยิ้ม้าเศ็ดนั่ง S, <S, S, <S I T sit นั <S S ่งเศ็ดนั w ่ง S I T sit นั่งเศ็ดนั่ง S I T sit นั่งออกสเวมว่ายน้ำ S W I M swim ว่ายน้ำเสวมว่ายน้ำ S W I M swim ว่ายน้ำเสวมว่ายน้ำ S S W I M swim ว่ายน้ำ7วันวิ่ง A U N run wing run wing A U N run wing run wing A run wing D R N D R I R I N K D R I N K drink, drink. Drink D R I N K 9 eat eat T A T, -E -T, -E -T. dsgn patgin n patgin สิบวอล์กเดิน w e e a l k walk เดิน walk เดิน w a l k walk เดิน walk เดิน w a l k walk เดิน W ิ a L K ดิน f l y fly บิน fly บิน f l y fly บิน fly บิน f l y fly บินสิบสองไร้ขี A I, right I, I D E writing. right key. Right key. I, I, I D E right key. Right key. I D E right key. To say read on. I E A D -readn. read on. Read on. I E A D -readn. read on. Read on. I E A D -readn. read on. -E read on. -E to wow. say พลเอยเพล่นพลเอยเพล่นพลเอยเพล่นชิพ <Per en. S 2> ้าสต๊ดดี y, pay, <Per en. S 2> ้เรียนสตเรียสต๊ดดีเรียนสต๊ดดเรียนสตูดี วายสตัทด <Speak> ีเรียนสิบหกสเปเคนส์พีเอเคนสปิคพูดสเปเคนส์พีเอเคนสปิคพ <Speak board. S 1> ูดสปิค e พูดส์พีเอเคนสปิคพูดโอเคครับ